เสรีพิศุทธิ์เตือนก้าวไกลอย่ายุ่งกับเพื่อไทยซัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะไม่มีเพื่อน เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและสสบัญชีรายชื่อได้ออกโรงเตือนพรรคก้าวไกลและอีก 6 พรรคร่วมต้องปล่อยเพื่อไทยเพื่อหาคะแนนเสียงโหวตนายกอย่าหลงประเด็นยังไม่ใช่การร่วมเสียงรัฐบาลซัดแรงไม่ช่วยอย่าถ่วงพรรคก้าวไกลไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาไปก้าวไกลเขาทำไมตอนคุณจัดไม่ได้ก็เพราะคุณไม่มีเพื่อนเองส่วนประเด็นที่เป็นดราม่าต้องบอกให้ก้าวไกลเสียสละนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ได้ชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาให้ถอยไปเป็นฝ่ายค้านเพียงแค่อยากให้ลองถอยไปอยู่ข้างๆให้เพื่อไทยโหวตนายกให้สำเร็จก่อนเสียสละให้เพื่อนขึ้นฝั่งก่อนในเมื่อมอบให้เป็นสิทธิ์ของเพื่อไทยไปแล้วในเมื่อก้าวไกลไม่ช่วยเพื่อนแล้วจะเป็นตัวถ่วงเพื่อนทำไมทั้งนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ยังบอกด้วยว่าหากการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยออกมาไม่ดีพรรคเพื่อไทยก็ต้องรับผิดชอบเองแต่พรรคก้าวไกลไม่ต้องไปยุ่งเพราะให้สิทธิ์ไปแล้วส่วนประชาชนถ้าคิดว่าพรรคเพื่อไทยทำไม่ดีเลือกตั้งคราวหน้าก็ไม่ต้องเลือกไม่ใช่ว่าจะไม่พอใจก็ไปก่อม็อบ